สวัสดีครับสำหรับ เคสนี้นะครับ เกม Chaos Zero Nightmare นะ ซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาในการ Error Patch นะครับ ตอนแรกผมก็หาวิธีแหละ ซึ่ง เมืองนอกนี่ไม่มีใคร แก้ได้เลย ไปนั่งอ่านดูก็ว่า VPN มุดบ้างอะไรบ้างนะครับ ลบลงใหม่ก็แล้วไม่หายนะครับ อันนี้ผม เจอวิธีแล้วนะครับ ก็คือให้เพื่อนเนี่ย อัปโหลดตัวไฟล์เต็มมาเลยนะครับ อัปโหลดขึ้นไดรฟ์มาเลย ทีเนี้ยเราก็แค่ดาวน์โหลดตัวเนี้ย แล้วก็ มาลงทับไฟล์ local file ของเราไว้นะครับ โหลดมาปุ๊บ เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะฮะ เราก็แค่เข้าไปแล้วก็ก๊อป ไฟล์ตรงเนี้ย มาใส่ใน local file ของเรานะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ เข้าเล่นได้เลย ไม่ติดปัญหาอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมงงมากว่า
カオスゼロナイトメア。
มันเป็นอย่างนี้ได้จริงๆเหรอแบบ client เราก็โหลดมาจากเว็บทำไมถึง error patch ได้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ ก็ ขอใครที่ติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่จากที่ผมลองมาก็วิธีนี้หายนะแต่ใครไม่หายผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีอื่นแล้วหรือเปล่า ก็แค่นี้ครับขอให้ทุกคน สนุกกับการเล่นเกมครับผม
バイタルサイン確認。